สวัสดีครับท่านผู้ชม PAKTHONGCHAI Channel นะครับวันนี้ก็จะมาพบกับท่านอีกเช่นเคยนะครับห่างหายกันไปนานนะครับสำหรับช่วงสมุนไพรใกล้ตัวนะครับวันนี้ทาง PAKTHONGCHAI Channel ของเรานะครับก็จะนำสมุนไพรอีกหนึ่งชนิดนะครับมาแนะนำให้กับพี่น้องได้รับทราบกันนะครับว่ามันมีสรรพคุณอย่างไรและนอกจากนี้นะครับสมุนไพรชนิดนี้ยังเป็นนักพยากรณ์ความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่แต่ละพื้นที่ที่เขาเกิดขึ้นมาด้วยนะครับเราอาจจะมองข้ามสมุนไพรชนิดนี้ไปแล้วก็อาจจะทำลายทิ้งไปเยอะแล้วก็ได้นะครับสำหรับสมุนไพรชนิดนี้นั้นจะเป็นสมุนไพรอะไรนะครับเรามาติดตามพร้อมๆกันเลยครับเชิญครับ ครับท่านผู้ชม สมุนไพรชนิดนี้ ก็คือ หญ้างวงช้างนั่นเองนะครับหลายท่านอาจจะร้องอ๋อขึ้นมาเลยก็ได้นะครับว่าอ๋อ ในสวนฉันก็มีนะในลานบ้านฉันก็มี นะแต่ว่าถางทิ้งไปแล้วนะครับน่าเสียดายนะครับจริงเจ้าหญ้างวงช้างนะครับมีชื่อท้องถิ่นก็แตกต่างกันไปนะครับว่าผักแพรวขาวบ้างนะครับหวายงวงช้างบ้างนะครับหญ้างวงช้างน้อยก็แล้วแต่จะเรียกกันไปตามแต่ละท้องถิ่นนะครับลักษณะของเจ้าหญ้างวงช้างก็จะเป็นพันไม้ล้มลุกนะครับมีอายุเพียงฤดูกาลเดียวนะครับเกิดในช่วงฤดูฝนถึงหน้าแล้งก็จะตายไปนะครับมีความสูงต้นก็ประมาณ 15-60 เซนติเมตรนะครับลำต้นแตกกิ่งก้านมากมีขนหยาบปกคลุมตลอดทั้งต้นนะครับวิธีการขยายพันธุ์ก็โดยการใช้เมล็ดเป็นไม้กลางแจ้งนะครับที่มักจะเกิดได้ทั่วไปในที่ที่มีความชื้นแล้วก็สามารถเจริญเติบโตได้ดีในดินทุกประเภทนะครับเพราะฉะนั้นท่านที่ ตัดไปแล้วก็ไม่ต้องเสียใจนะครับเดี๋ยวมันก็งอกขึ้นมาอีกนะครับ แล้วก็มักพบได้ตามที่ชื้นแฉะเช่นตามริมแม่น้ำลำคลอง ทางน้ำตามท้องนาต่างๆแหล่งน้ำต่างๆนะครับหรือตามที่รกร้างตามวัดวาอารามทั่วไปก็จะมีการเก็บมาขายเป็นยาสดตามสวนยาจีนต่างๆนะครับ ลักษณะใบของหญ้างวงช้างก็จะเป็นใบเดี่ยวนะครับออกเรียงสลับหรือออกเรียงเกือบตรงข้ามกันนะครับลักษณะของใบเป็นรูปไข่รูปกลมรีหรือป้อมนะครับปลายใบแหลมสั้นกลางใบกว้างออกโคนใบมนรีหรือเรียวต่อลงมาจนถึงก้านใบนะครับส่วนขอบใบก็ จะหยักเป็นคลื่นเล็กน้อย หรือเรียบเป็นคลื่นเล็กน้อยนะครับมีใบขนาดกว้างประมาณ 2-5 เซนติเมตรแล้วก็ความยาวก็จะประมาณ 3-8 เซนติเมตรนะครับแผ่นใบก็เป็นสีเขียวเข้มผิวใบหยาบมีรอยย่นและขรุขระหลังใบและท้องใบมีขนเล็กน้อยนะครับมีก้านใบยาวประมาณ 3-7 เซนติเมตร เรามาดูดอกของหญ้างวงช้างกันบ้างนะครับ ดอกหญ้างวงช้างก็จะออกกันเป็นช่อนะครับโดยออกที่บริเวณปลายยอดนะครับปลายช่อมักจะม้วนลงเหมือนงวงช้างหรือหางแมลงป่องนะครับ ช่อดอกยาวประมาณ 3-20 เซนติเมตรนะครับแล้วแต่ความสมบูรณ์นะครับดอกก็จะออกดอกทางด้านบนด้านเดียวเรียงเป็นแถวดอกย่อยมีขนาดเล็กสีฟ้าอ่อนๆหรือสีขาวนะครับมีกลีบดอก5กลีบ ยาวประมาณ 4-5 มิลลิเมตรและมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 3-3.5 มิลลิเมตรนะครับโคนดอกเชื่อมติดกันเป็นหลอดปลายกลีบดอกแยกออกจากกันด้านนอกมีขนนุ่มส่วนกลีบเลี้ยงมี5กลีบนะครับโคนเชื่อมติดกันมีขนสีขาวภายในหลอดดอกนะครับมีเกสรเพศผู้5อันนะครับมีเกสรเพศเมีย1อันนะครับติดอยู่กับฐานรองดอก สำหรับผลของหญ้างวงช้างนะครับลักษณะของผลจะเป็นรูปไข่ผลเป็นคู่มีขนาดผลเล็กนะครับยาวประมาณ 4-5 มิลลิเมตรนะครับผลเกิดจากการที่รังไข่2อันรวมตัวติดกันนะครับเปลือกผลแข็งข้างในแบ่งออกเป็น2ช่องมีเมล็ดอยู่ตามช่องช่องละ1เมล็ดนะครับ ครับหลังจากรับทราบเกี่ยวกับสภาพทางกายภาพของต้นหญ้างวงช้างกันพอสมควรแล้วนะครับเราก็มารับรู้ถึงสรรพคุณของหญ้างวงช้างกันดีกว่านะครับสำหรับเจ้าหญ้างวงช้างนี้นะครับมีสรรพคุณมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำจากใบหญ้างวงช้างนะครับซึ่งจะมีสรรพคุณช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดนอกจากนี้นะครับก็ยังสามารถใช้ทั้งต้นเลยนะครับเป็นยาแก้โรคชักในเด็กแก้เด็กตกใจในเวลากลางคืนใบสดก็สามารถนำมาตำคั้นเอาแต่น้ำใช้เป็นยาหยอดหูใช้เป็นยาหยอดตาแก้ตาฝ้าตาฟางรากสดนำมาคั้นเอาน้ำใช้หยอดตาแก้ตาอักเสบยังมีอีกนะครับทั้งต้นก็สรรพคุณนะครับช่วยแก้โรคลักกระปิดลักกระเปิดหรือโรคเลือดออกตามไรฟันได้ด้วยนะครับช่วยแก้อาการปากเปื่อยด้วยการใช้ต้นนำมาตำให้ละเอียดนำมาทั้งต้นเลยนะครับตำให้ละเอียดคั้นเอาแต่น้ำใช้บ้วนปากกลั้วคอวันละ 4-6 ครั้งแล้วก็ต้องมีสรรพคุณแก้ไอด้วยแก้ไอลดไข้ช่วยดับพิษร้อนถอนพิษไข้นะครับด้วยการใช้ทั้งต้นสดเนี่ยนำมาต้มเอาแต่น้ำแล้วก็กินเป็นยาทั้งต้นใช้เป็นยาเย็นช่วยแก้อาการกระหายน้ำดับร้อนใน เจ้ายาตัวนี้นะครับจะมีรสขมนะครับเป็นยาสุขุมออกฤทธิ์ต่อปอดและกระเพาะปัสสาวะ ใช้เป็นยาแก้อาการไอด้วยการใช้ลำต้นสดนำมาต้มเอาแต่น้ำนะครับแล้วก็กินเข้าไปน้ำจากใบก็ใช้เป็นยาอมกลั้วคอนะครับจะช่วยแก้อาการเจ็บคอได้ช่วยแก้หอบหืดในการนำลำต้นสดมาต้มเอาแต่น้ำกินช่วยแก้อาการปอดอักเสบแก้ฝีในปอดมีฝีหนองในช่องหุ้มปอดนะครับด้วยการใช้ต้นสด60 กรัมนำมาต้มผสมกับน้ำผึ้งช่วยแก้อาการปวดท้องด้วยการใช้ต้นสดนะครับนำมาต้มกับน้ำแล้วก็ยังมีแก้อาการปวดท้องให้เกิดจากอาหารเป็นพิษแก้บิดรักษาแผลในกระเพาะอาหารขับปัสสาวะนะครับแก้ขัดเบาแก้นิ่วในกระเพาะปัสสาวะเป็นยาขับฤดูนะครับแต่ว่าไม่ควรจะใช้สำหรับผู้ที่กำลังตั้งครรภ์นะครับอาจจะทำให้แท้งบุตรได้นะครับใช้แก้หนองในช่องคลอดใช้เป็นยาพอกรักษาแผลยาลดบวมแก้บวมแก้อาการมีหนองนะครับฝีหนองต่างๆนะครับใช้ใบพอก รักษาโรคผิวหนังต่างๆแก้อาการฟกช้ำได้ด้วยนะครับบางตำราก็จะใช้ทั้งต้นหญ้างวงช้างเนี่ยผสมกับใบดอกจุมเห็ดไทยนะครับและใบดอกผักเสี้ยนผีใช้เป็นยาพอกแก้ปวดตามข้อเช่นข้อหัวเข่า สำหรับการเก็บสมุนไพรชนิดนี้มาใช้เนี่ยให้เก็บทั้งต้นที่เจริญเติบโตเต็มที่และมีดอกนะครับนำมาล้างให้สะอาด จะใช้เป็นยาสดหรือนำมาตากแห้งเก็บเอาไว้ก็ได้นะครับ สำหรับข้อมูลทางเภสัชวิทยาของหญ้างวงช้างนะครับก็พบว่าเจ้าหญ้างวงช้างเนี่ยก็มีสารต่างๆมากมายหลายชนิดนะครับและยังมีสารสำคัญอย่างพวกอัลคาลอยด์ด้วยนะครับซึ่งสารเหล่านี้มีความเป็นพิษต่อร่างกายหากนำมาใช้ก็ควรจะใช้อย่างระมัดระวังจากการทดลองนำรากของหญ้างวงช้างมาต้มให้เข้มข้นนะครับแล้วนำมาฉีดเข้าเส้นเลือดของแมวที่สลบ ปรากฏว่าความดันโลหิตของแมวลดลงและกระตุ้นการหายใจได้แรงขึ้น แต่มีผลลดการเต้นของหัวใจของคางคกที่แยกออกจากตัวนะครับซึ่งส่วนที่สกัดจากแอลกอฮอล์อันนี้ไม่มีผลนะครับและส่วนที่สกัดด้วยน้ำก็จะไม่มีผลเด่นชัดต่อกล้ามเนื้อลำไส้เล็กของหนูที่แยกออกจากตัวนะครับแต่ต่อลำไส้เล็กของกระต่ายทดลองที่แยกจากตัวจะมีผลทำให้กล้ามเนื้อเรียบคลายตัวลงได้มากเลยนะครับ ครับสมุนไพรนะครับก็จะมีทั้งโทษและประโยชน์นะครับหากเราใช้ให้ถูกต้องตามขนาดที่กำหนดนะครับก็จะเป็นประโยชน์แต่หากเราใช้มากเกินไปนะครับก็จะเกิดโทษต่อร่างกายนะครับก็ควรจะระมัดระวังในการใช้ด้วยนะครับ สำหรับเจ้าหญ้างวงช้างนะครับก็จะมีข้อระบุเอาไว้นะครับว่าสตรีมีครรภ์นะครับห้ามรับประทาน ต้นหญ้างวงช้างจะมีสารพิษมีอันตรายต่อตับหากรับประทานในครั้งแรกจะทำให้อาเจียนนะครับหลังจากนั้นประมาณ 8-10 ชั่วโมงจะมีอาการชักกระตุกควบคู่กันไปเพราะฉะนั้นก็อย่ารับประทานกันมากเกินไปนะครับสำหรับผู้ใหญ่ก็ควรจะรับประทานไม่เกิน2ช้อนโต๊ะนะครับส่วนเด็กที่มีอายุตั้งแต่ 1-12 ปีก็ให้รับประทานได้เพียงแค่1ช้อนโต๊ะเท่านั้นนะครับ ส่วนประโยชน์ด้านอื่นๆของหญ้างวงช้างนะครับก็จะมีในเรื่องของการ รักษาสิว นะครับ สามารถนำมาใช้ในงานย้อมสีได้นะครับ โดยสกัดสีจากใบหญ้างวงช้าง เมื่อนำมาย้อมสีเส้นไหม ก็จะพบว่าได้เส้นไหมที่มีคุณภาพดี มีความคงทนต่อการซักในระดับที่ดีมากนะครับ และมีความคงทนต่อแสงในระดับที่ดีเลยนะครับ โดยสีที่ได้ก็คือสีน้ำตาลอ่อนนั่นเองนะครับ คนอีสานมีภูมิปัญญาในการใช้หญ้างวงช้างนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ในการเป็นเครื่องมือตรวจวัดอากาศนะครับ ตรงนี้นะครับ ท่านลองสังเกตดูต้นหญ้างวงช้างที่บ้านของท่านนะครับ เพราะว่าเจ้าหญ้าตัวนี้จะเป็นเครื่องมือตรวจวัดอากาศและความอุดมสมบูรณ์ของดินนะครับ เมื่อต้องการวัดคุณภาพของอากาศให้ท่านสังเกตดูนะครับ เช่นเมื่อช่อดอกเหยียดตรงนะครับ แสดงว่าปีนั้นเนี่ยฝนจะแรงจัด นะครับ แต่ถ้าเห็นว่าเจ้าหญ้างวงช้างเนี่ยช่อดอกม้วนงอ แสดงว่าปีนั้นจะมีน้ำมาก และถ้าแปลงนาเรานะครับ มีต้นหญ้างวงช้างขึ้นเป็นจำนวนมากเลยนะครับ ก็แสดงว่าแปลงนานั้นจะมีความอุดมสมบูรณ์ของดินเป็นอย่างดีนะครับ ใส่ปุ๋ยเพียงเล็กน้อย หรือไม่ใส่ก็จะได้ผลผลิตที่ดีนะครับ ซึ่งจากการทดลองนะครับ พบว่าแปลงหญ้าที่มีหญ้างวงช้างเจริญงอกงามดี จะสามารถให้ผลผลิตมากกว่าแปลงที่ไม่มีหญ้างวงช้างเกิดประมาณ 60% เลยทีเดียวนะครับ โดยการทดลองนี้ทดลองจากการไม่ใส่ปุ๋ยทั้งสองแปลงนะครับ เพื่อเปรียบเทียบกันครับ ก็เป็นความเชื่อแต่ครั้งโบราณโบราณนะครับ แล้วก็มีการทดลองแล้วนะครับว่าเป็นเรื่องจริงนะครับ เพราะฉะนั้นก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับว่าท่านจะตัดเจ้าหญ้างวงช้างทิ้ง หรือจะเก็บเอาไว้เพื่อใช้ประโยชน์ดีนะครับ ก็คงจะมาถึงในช่วงสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับเจ้าหญ้างวงช้างในวันนี้นะครับ ที่ทางPAKTHONGCHAI CHANNEL ได้นำมาเสนอให้กับผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ในช่วงของสมุนไพรใกล้ตัวนะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับหญ้างวงช้างมีประโยชน์มากมายเลยนะครับ หากท่านพบเห็นเจ้าหญ้าชนิดนี้เกิดอยู่บริเวณบ้านของท่านนะครับ ก็อย่าไปทำลายเขาเสียนะครับ เก็บเอาไว้เผื่อได้มีโอกาสได้ใช้ประโยชน์จากเขานะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ช่องPAKTHONGCHAI CHANNEL ของเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ